สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดภูเขาทองนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลต้อนรับวันลอยกระทงนะคะ ก็มี 7 วัน 7 คืน ตอนนี้เราก็จะไปชมบรรยากาศรอบโบสถ์กันค่ะ ตามมาเลยค่ะ
พระบรมสารีริกธาตุ แต่นั้นการที่ท่านขึ้นมามีส่วนในการ
ในช่วงวันลอยกระทงมีการจัดงานวัดที่ถือว่าเป็นวัดที่มีชื่อเสียงที่สุดในกรุงเทพมหานคร และทางวัดจะเปิดให้ประชาชนขึ้นไปกราบไหว้สักการะพระบรมสารีริกธาตุในตอนกลางคืนเป็นช่วงเวลาพิเศษค่ะ สำหรับงานวัดภูเขาทองถือว่าเป็นหนึ่งในเทศกาลเก่าแก่ ได้มีการร่วมทำบุญในกิจกรรมต่างๆ โดยมีการเขียนจารึกชื่อบนผ้าแดง เพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่ตัวเองค่ะ ความเชื่อของคนสมัยก่อนในการตีระฆัง เพื่อเป็นการส่งเสริมด้านชื่อเสียงให้สมปรารถนาตามความตั้งใจ พิธีลอยประทีปแท้จริงแล้วเป็นพิธีทางศาสนาพราหมณ์ เพื่อบูชาเทพเจ้าเป็นประเพณีคู่กันกับการลอยกระทง ซึ่งถือว่าเป็นการลอยความทุกข์ความโศกออกจากชีวิต ตามความเชื่อแบบชาวพุทธ ต่อไปเราก็มาชมบรรยากาศของงานวัดกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ร้านขนมเบื้องนะคะ
ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่า วันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่า ลานวัดมีแต่ความว่างเปล่า ฉันมาถามข่าวเธอเซียมซี